สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่ผม Japan Fighter คนเดิมนะครับแล้ววันนี้เราจะเล่นเกม Genshin Impack กันนะครับ มา ไปกันเลย บอกเลยนะครับว่านี้ผมเพิ่งจะโหลดมาเมื่อวานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาตามหาปีศาจฆ่ากันนะครับไป ไปไปกันเลย มีปีศาจให้ฆ่าบ้างไหมเนี่ย นู่นไง อยู่ตรงอยู่ตรงนู้นละ เดี๋ยวเราจะแอบไปนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกันแบบแอบๆเลยนะครับ ไปปีนก่อนปีนขึ้นปีนขึ้นไป ปีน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 เข้าไป โอ้ นี่แผนที่ เราจะมาดูแผนที่กันก่อนนะครับ โอ้โห แล้วต่อไปเราก็จะไปตั้งค่ากันเลยนะครับท่านผู้ชม ตั้งค่ากันก่อนประสิทธิภาพ การแสดงผล อะไรเนี่ย อือหือ ไป เบอร์ ความเบอร์ไม่เอา ตอนนี้ครับผมก็ปรับปรับปรับอะไรไปเยอะแยะเลยครับไป นี่เราจะเป็นกลางนะครับ ปรับสุด ไป เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมากางแผงอะไร อย่าเพิ่งมากางอย่าเพิ่งมากางแผงอะไรกันครับ
มีแค่แผ่นเดียวเทียบที่ออกที่เยอะกว่า
นะ
ทำ
นี่นะ
มันไม่ได้ทำ
ลืมว่าไงนะครับจะมี ไอ้สัตว์ประหลาดลิง ลิงแบบเนี้ยอยู่ตัวนึงนะครับ ไอ้ตรงนู้นและไอ้ตรงที่มันมีพวกบ้านมันก็จะมีมาเยอะๆขึ้นนะครับไป
ของของพี่ต้อง
เราไปสู้กับมันกันเลยครับ
เอาข้าวฝากไปให้
อันนี้
เดี๋ยวเราจะไปสู้กับมัน ไปไปสู้
รถมันของ มันจอดแล้วมันมันไปใส่เบรกมือ
นี่นี่นี่มาดิ
หา
นี่
แต่ไหลเนี่ยจอดตรงๆนี่มันไหล
นี่ นี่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 มาดิครับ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 ก็มาดิครับ ก็มาดิครับนี่นี่นี่มาเล่นกับผมอ่ะ นี่เล่นกับพี่กับพี่นะครับมาดิครับมาดิครับนี่ นี่นี่นี่มามาดิมาดิครับมาสวยสวยมาดิครับ มาดิครับ เฮ้ยมาดิครับอย่าเพิ่งนี้ไปไหนดิครับมาดิครับสวย นี่นี่นี่ตาย สวย มาเราไปเราไปเปิดกล่องสมบัติกันเลยครับ
Is this
กล่อง สมบัติ
an answer from this world?
สวย
เดี๋ยวมันจะมา
นี่ก็อะไรให้มันเจ๋งๆแอปเปิ้ลสองลูก
ก็หย่อย ลากแล้วย่ำ
ได้ของน้อยมากๆนะครับเราอะ
ลาก
ตอนนี้เราได้ของอะไรน้อยมากๆเลย
ลาก แล้วก็ย่ำอันนั้นนอนยาก
สวย ข้างล่างมีใครไหม งั้นเราจะไปจุดต่อไปกันเลยนะครับ ถ้าตายเนี่ยก็คือจบคลิปเลยนะครับ
เก็บไว้กิน เก็บยาก
ไป มา
ฟัง ขุดยากก็ได้
ตัวไหนไม่อยากมันอยากมันอยากมาเล่นพี่มันก็ก็ก็ให้มันรู้ไป แม่ยังไงก็ตายอะครับ
ที่เด็กก็ต้อง อืม
เงินมีเยอะด้วย
โอ้โห
ซ่อมรถหมดเท่าไหร่รถพังเยอะ
เป็นไงเป็นกัน มาดิ มาดิครับนี่โอ้โหมีสามตัวนี่หว่า ไม่มีมีสามสัตว์ประหลาดไม่ไม่นี่มาดิครับมาดิครับมาดิครับก็มาดิครับสวยมาดิครับ ดาบฟันดาบฟัน ดาบฟันมาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับมาดิมาดิ ใครตายใครตาย ใครปล่อยตาย ไม่ ไม่ไม่ ไม่ ไม่แตก สวย มาดิไอตัวนี้ไอตัวนี้มา มาดิครับนี่นี่อือหือ นี่ นี่สวย ตัวนี้ตายไปอีกหนึ่งตัว โอ้โห
Is this an answer from this world?
นี่แค่โอ้โห อาหาร มันมีแต่อาหารทั้งนั้นเลยครับทุกผู้ชมอะไรวะเนี่ย เอาละครับทุกท่าน อืม เออมันอาจจะจบคลิปเรื่องเลยครับ เพราะว่าอันนี้ผมต้องเอาเอาไปส่งให้แม่ทางไลน์นะครับ เพราะว่าคลิปทุกคลิปเนี่ยแม่ผมเนี่ยจะเป็นคนเอาลงให้นะครับ และอีกอย่างนึงครับ มันอืมมามันมันเอาลง มันมันจะเอาลงเกินไปไม่ได้นะครับไป ถ้างั้นสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย